อย่างไรก็ตาม ต้องรอลุ้นผลการเลือกตั้ง เพื่อตัดสินใจว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครในยุคของพลเอกประยุทธ์ในระหว่างนี้ หรือ ต้องข้ามไป หลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จจึงค่อยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะตอนนี้เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมีการนำเรื่องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพยายามบีบให้มีการเร่ง ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยเพราะเขาหวังจะยึดหัวหาด กลางพระนครอันจะง่ายต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่วิษณุเครืองาม นะครับได้บอกว่าในปี 2565 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเริ่มมีสถานการณ์เลาๆฮะ ที่เกิดขึ้นเพราะมีอดีตผู้พิพากษานะครับไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการปปช.นะครับคราวนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือไม่เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน อาจารย์ไพศาลพืชมงคลฮะได้โพสต์ข้อความระบุว่าอดีต อธิบดีผู้พิพากษาศาลอุทธรภาค 5 และคณะผู้พิพากษาได้ร่วมกันยื่นร้องเรียนนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีต่อปปช.ว่าใช้อำนาจ หน้าที่โดยมิชอบนะครับซึ่งมีความผิด ทั้งโทษอาญานะครับที่ต้องขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับโดยมีข้อเท็จจริงและเอกสารประกอบ คำร้องนั้นอย่างครบถ้วน นะครับ ที่มีการชี้ ความผิด นะครับ ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยมีข้อเท็จจริงและเอกสารประกอบคำร้องอย่างครบครันนะครับเป็นข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนและยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาถึงขณะนี้ถ้าปปช.ชี้มูลความผิดวันไหนนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในทันที รองนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่แทนต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีตามกฎหมาย 2 นะครับข้อกล่าวหามีข้อสรุปดังนี้ 1. มีการก้าวก่ายอำนาจตุลาการซึ่งเป็นอิสระจากอำนาจงานบริหารและผู้ใช้อำนาจตุลาการทางศาลในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์เพราะผู้ ที่ฝ่ายบริหารแต่งตั้งขึ้นนั้นเป็นข้าราชการสำนักงานยุติธรรมไม่ใช่ฝ่ายบริหาร นะครับ 2. ผู้ที่มีการแต่งตั้งนั้นอยู่ระหว่างการถูกศาล ประธานศาลฎีกาซึ่งเป็นประมุขฝ่ายตุลาการตั้งกรรมการสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่ จึงเป็นท่าทีสนับสนุนผู้ที่ ฝ่ายตุลาการสอบสวนฐานทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งผิดทั้งรัฐธรรมนูญนโยบายของรัฐและจริยธรรม 3. ผู้ที่รับการแต่งตั้งนั้นดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการต่างๆเกินกว่า3ตำแหน่ง การที่บุคลากรฝ่ายตุลาการจะร้องกล่าวหาฝ่ายบริหารต่อปปช.นั้น นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับดังนั้นจึงต้องจับตาดูการสอบสวนไต่สวนของปปช.ในเรื่องนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะข้อเท็จจริงเป็นเรื่องเอกสารราชการทั้งสิ้น และมีพร้อมหมุนแล้วปปช.พร้อมสามารถไต่สวนได้ทันทีหรือว่านี่คือการที่รองวิษณุเครืองามนะฮะ ได้เปรยไว้ว่าในปี 2565 จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ เกิดขึ้น นะครับต่อมาประเด็นที่น่าสนใจฮะคำชี้แจงตั้งสราวุธนั่งสารพัดบอร์ดอ้างหน่วยงานชงรัฐบาลแค่ทำตาม วิษณุเครืองามฮะรองนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีคำสั่ง แต่งตั้งนายสราวุธเบญจกุลที่ปรึกษา พิเศษประจำสำนักงานยุติธรรม เป็นคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการพิเศษ รอง และรองประธานอนุกรรมการนะครับกกตร.ว่า หน่วยงานเจ้าของเรื่องเป็นผู้เสนอ นะครับการแต่งตั้งนายสราวุธดำรงตำแหน่งใดก็ตามไม่ได้เลือกไปตามข้างบน นะครับอย่างคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยสงขลา ก็มีคณะกรรมการสรรหามาก่อนแล้วเสนอมา หน้าที่รัฐบาลคือนำความกราบบังคมทูลส่วนแต่งตั้งบอร์ด นะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆเป็นการเสนอผ่านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง อย่างไรก็ตามนะครับ การทบทวนทำได้ทั้งนั้นแต่เป็นเรื่องของหน่วยงานจะต้องเป็นผู้ดำเนินการ คำผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับได้ตรวจสอบคุณสมบัติคุณ นายสราวุธก่อนหรือไม่ว่าถูกตรวจสอบจากประธานศาลฎีกา นะครับ นายวิษณุบอกว่าได้ยินแว่วๆแต่ไม่พบว่ามีอะไรชัดเจนยังไม่มีการลงโทษชัดเจนแต่ข้อสำคัญคือนายสราวุธ ไม่ใช่ ผู้พิพากษาไม่ได้เป็นข้าราชการตุลาการแต่เป็น ข้าราชการธุรการของสำนักงานศาลยุติธรรมและดำรงตำแหน่งปัจจุบันคือที่ปรึกษาพิเศษ ประจำสำนักงานศาลยุติธรรมไม่ใช่ ที่ปรึกษาของศาลแต่เป็นในส่วนของสำนักงาน เมื่อถามย้ำว่าจะ ไม่มีปัญหาภายหลังหรือไม่นะครับ หากตรวจสอบออกมาว่านายสราวุธผิดนายวิษณุบอกว่ามีรายงานขึ้นมาขณะนี้ยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ในเชิงงานวิเคราะห์เอาง่ายๆเล่าเรื่องให้ฟังสรุปอดีตอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาค 5 และก็มีผู้พิพากษา ไปยื่นร้องต่อปปช.เอาผิดรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ นะครับที่ไปแต่งตั้งนายสราวุธนะครับไปดำรงตำแหน่งนะครับคณะกรรมการบอร์ดต่างๆนะของมหาวิทยาลัยนะเขาบอกว่าเกิน3แห่ง นะครับแล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวนอยู่ไปตั้งเอาผิดได้ยังไงถูกไปตั้งเขาได้ยังไง นะครับคำตอบที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับบอกว่านายสราวุธไม่ได้เป็นข้าราชการตุลาการคือประการแรก นะครับเป็นเพียงข้าราชการนะเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็น ตุลาการไม่ได้เป็นศาลเอาไว้ง่ายนะครับประการแรก ประการที่2เรื่องของการตั้งกรรมการสอบสวนจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ข้อยุติมีการตั้งกรรมการสอบสวนเท่านั้นประการที่3นะครับที่สำคัญก็คือว่าจากประเด็นนี้ นะครับเรื่องของนายสราวุธเนี่ยนะฮะรัฐบาลทำในรูปแบบไหนมาจากการเสนอขึ้นมาตามขั้นตอนปกติซึ่งมีทั้งรัฐมนตรีซึ่งมีทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยในการสอบสวนเรื่องราวในการตั้งกรรมการสอบสวนแต่ละเรื่องแต่เรื่อง เสนอแต่เรื่องแต่เรื่องขึ้นมาตามปกติไม่ได้มีการแต่งตั้งจากข้างบนลงไปข้างล่างแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าอาจารย์ไพศาลบอกว่าจากกรณีนี้ มันจะส่งผลทำให้ นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อย่างที่วิษณุเครืองามบอกในปี 2565 หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี 2515 เรียกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือไม่คำตอบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองคือไม่ ในประเด็นนี้ นะครับทำไม ยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะการกระทำดังกล่าวมันยังไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดเพราะไม่ได้เป็นผู้พิพากษาไม่ได้เป็นข้าราชการตุลาการเป็นข้าราชการธุรการของสำนักงานศาลยุติธรรม นะสู่อยู่ในงานธุรการนั่นสามารถดำรงตำแหน่งเป็นบอร์ดของมหาวิทยาลัยได้ไหมเป็นได้ ดำรงตำแหน่งเป็นตำแหน่งอื่นใดได้ไหมได้นะครับส่วนการตั้งกรรมการสอบสวนที่ว่าเนี่ยมีความผิดหรือยัง กรรมการตุลาการเนี่ยก็มีการฟันความผิดหรือยังยังไม่มีการชี้การกระทำความผิดแต่อย่างใดสรุปง่ายๆเรื่องนี้นะครับ ถามว่าวิษณุเครืองามเคยบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกลางปี 2565 ซึ่งวิษณุเครืองามได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าจะเกิดการเลือกตั้งเนี่ยประมาณปี 2565 ถ้ารัฐบาลอยู่ไม่ได้ นะครับหรืออาจจะมีการยุบสภาซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วจะเกิดขึ้นราวๆเดือนพฤษภาคมจะเกิดได้อย่างไรในการยุบสภาในการลาออกหรือเกิดอุบัติเหตุ นะครับของรัฐบาลนะครับเกิดการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสียงรัฐบาลไม่เพียงพอจึงต้องมีการยุบสภาและเกิดการลาออกเกิดขึ้นแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างนี้จะต้องมีการปรับรัฐมนตรีหรือไม่แน่นอนจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีหลังจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อให้รัฐบาลเกิดความ stable หรือนิ่ง นะครับอย่างไรก็ตามต้องรอดูผลการเลือกตั้ง นะในกรุงเทพมหานครที่เขตหลักสี่ก่อนอย่างไรก็ตาม ต้องดูผลการเลือกตั้ง ใน พัทยาเขตปกครองพิเศษก่อนอย่างไรก็ตาม ต้องรอลุ้นผลการเลือกตั้ง เพื่อตัดสินใจว่าจะมีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครในยุคของพลเอกประยุทธ์ในระหว่างนี้ หรือ ต้องข้ามไป หลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จจึงค่อยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพราะตอนนี้เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมีการนำเรื่องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพยายามบีบให้มีการเร่ง ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยเพราะเขาหวังจะยึดหัวหาด กลางพระนครอันจะง่ายต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย